นี่นะครับก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขมงคล เรามาสอบถาม ความรู้สึกหวยรัฐบาลไทยกับแม่ครูก่อนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ กับลูกจ๋าทุกคนทุกท่านนะคะ ลูกที่ ถูกหวยเนาะนะคะ หวยของเจ้าย่าช่อฟ้านะคะ เจ้าย่าตะเคียนทองนะคะ 73 นะคะ ออกตรงๆเลยนะคะ แล้วคราวนี้แม่ครูก็ คิดไว้กับพ่อครูว่าจะทำพิธีในการขอโชคกับเจ้าย่าช่อฟ้านะคะ ถ้าจะขออีกทีนึงก็คงจะเป็นในวันที่ 10 นะคะ ตั้งใจว่าจะขอเป็นวันที่ 10 ใช่ไหมคะพ่อครู
ใช่ครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครูไว้นะคะลูก เพราะว่างวดที่จะถึงนี้ก็คงจะเป็นงวดที่
งวดที่8ครับ
8 นะคะ งวดที่ 8 ตั้งแต่ 1 ถึง 1 ถึง 7 เนาะ ไม่เคยพลาดเลยนะคะ ถูกทุกงวด ถูกทุกงวดนะคะ ถูกทุกคนนะคะ ที่บ้านเลยถูกทั้งตำบลเลย
ถูกทุกงวดค่ะ 7งวดแล้วค่ะ
เนาะ
ถูกทุกงวดค่ะ
นะคะคนนี้ก็ถูกนะคะ นี่ก็ถูกนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ลูกจ๋านะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามแม่ครูด้วยนะคะ ก่อนที่จะถึงในวันที่แม่ครูจะทำพิธีกรรมก็คือวันที่ 10 นะคะ อย่าลืมอย่าพลาดโอกาสดีๆนะคะ เพราะว่า แม่ครูเนี่ยขอกับเจ้าย่าช่อฟ้าไว้อีก 9 งวดก็ได้แล้ว 1 งวดเนาะพ่อครูเนาะ
ใช่ครับเหลืออยู่8
ก็จะเหลืออีก 8 งวดนะคะ เหลืออีก 8 งวด 8 งวดนี้ก็ไม่พลาดเหมือนกัน ได้แน่นอนนะคะ อย่าลืมเด้อนะคะ กดติดตามแม่ครูไว้นะคะ เพื่อจะไม่ให้พลาดโอกาสดีๆนี้นะคะลูกจ๋า ก็ขอแสดงความดีใจกับทุกคนทุกท่านที่ถูกนะคะสำหรับหวยรัฐบาลเนาะ ดีใจด้วยค่ะ
นี่นะครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ แม่ครูก็ได้พาพวกเรามาขอตัวเลขมงคลตอนเย็นนะครับ กับเจ้าย่า เรือส้วมนะครับที่ นครพนมนะครับ นี่นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องแม่ครูแอ๊วพารวยด้วยนะครับ นี่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ครูนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขมงคลกับแม่ครูกันเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจ้าค่ะ ข้าแต่แม่สิ่งเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทวาที่คุ้มครอง องค์เจ้าย่าเจ้าขา ที่คุ้มครองปกปักรักษาในหอธรรมแห่งนี้ องค์พ่อปู่ ปกปักรักษาณผืนแผ่นดินวัดแห่งนี้ แม่ครูวิลาสินีคุณช้าง วันนี้ลูกมา ตั้งจิตตั้งใจที่จะมาหาปู่กับย่านะคะ ลูกนำผลไม้หมากพลูน้ำบายศรีและน้ำรดเลือดนี้มาถวายย่า ขอให้ปู่ให้ย่าจงช่วยมาประทานพรให้แก่ลูกเถิด เมื่อลูกจะพร่ำ พูดออกไปในกิจนี้ขอให้ได้สำเร็จดีนะโมด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ ข้าแต่องค์เทวดาอารักษ์16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นหายปู่กับย่าเจ้า ให้ปู่กับย่าเจ้าได้ถือได้พายขอบนบานศาลกล่าวคันแม่นว่าถูกมีโชคลาภกลับคืนหวนมาอีกบัดนี้สิมีผืน ผ้าแพรวามาถวายย่าเจ้าผืนให้ย่านั่นได้ถือพายย่าประทานพรให้ลูกหลานเด้อพี่น้องคันแม่นลูกจุดธูปไปนี่ก็ให้ได้สมดังปรารถนา ขอให้เป็นคู่ของ ประตูที่นี่คันแม่นถูกอีหลีได้สมดังปรารถนา สินำผ้าแพรวามาถวายปู่กับย่าเด้อสาธุ เจ้าย่าซอยไส้ซอยลูกซอยหลานเด้อคันว่าให้ได้สมดังมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเด้อ พุทธัสสะบูชาธัมมัสสะบูชาสังฆัสสะบูชาพุทธสุทธิบูชาพระวันตุเมอุกาสะ
นี่นะครับ ตอนนี้แม่ครูก็ได้จุดธูปมงคล ให้กับพวกเราแล้วนะครับเนี่ยครับ รอแต่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ต้องจุดใส่กล้วยนะครับ ทุกอย่างจะได้เป็นกล้วยกล้วย นี่นะครับ เลขมงคลวันนี้กับแม่ครูนะครับ ได้ตัวไหนครับแม่ครู
241ค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะคะเลขมงคลเย็นนี้นะคะลูกจ๋าทุกคนทุกท่านนะคะ ไปดูค่ะไปดูในธูปเลยลูก
ครับ
เลขที่พ่อครูฝันเลยนะคะไปดูตามดูนะคะ อย่าลืมซื้อนะลูกซื้อเลยแหละนะคะซื้อเลย
นี่นะครับ เลขมงคลตอนเย็นนะครับ
ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยปัจจุบันทางอย่างนี้ ของลูกก็จะได้ตาม
นี่นะครับ
ขอให้เจ้าย่า ขอให้เจ้าย่าไปเข้าร้าน ให้มี ร่ำรวย
นี่ครับ
มงคลนะคะ
เลขมงคลตอนเย็นนะครับ 241นะครับ อย่าลืมนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมเลขราคากล้วยนะครับ30นะครับเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ช่องแม่ครูแอ๊วพารวยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ประกาศไปด้วย